วันนี้คือเมนู ผัดลูกชิ้น รสจัดนิดนึงนะคะ เมนูนี้ง่ายนิดเดียวเราไปซื้อลูกชิ้นมา มีน้ำจิ้มใช่ไหมคะ เราเลือกน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มาผัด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  ตามปกติเราก็จะกินไปเลย แต่ว่าเราเอามาผัด ไม่ต้องไปใส่อะไรมากมายนะคะ ก็คือใช้เฉพาะน้ำจิ้มของ ลูกชิ้นของเรานี่แหละ ใส่ลงไป นี่ น่าทานมาก เมนูเราทำง่ายๆ สามารถกินได้ เร็วด้วย เรียบร้อย เสร็จแล้ว ราดข้าวได้เลย รับรองว่าแซ่บ